เรามาดูกันว่า พลังดีครั้งนี้จะปรากฏในเรื่องไหน หลับตา ตั้งใจ แล้วเลือกกองไพ่ที่คุณรู้สึกว่ามันใช่ที่สุด ใน 3 วินาทีแรก กองที่ 1 ความสัมพันธ์จะกลับมาสดใสอีกครั้ง คนโสดเตรียมเปิดหัวใจให้พลังรักใหม่ ที่กำลังเข้ามาแบบอบอุ่นและจริงใจ ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์จะลึกซึ้งขึ้น อาจได้เดินทางท่องเที่ยว เติมความหวานให้กันอีกครั้ง กองที่ 2 งานเด่น โอกาสพุ่ง หากทำธุรกิจลูกค้าใหม่จะหลั่งไหลเข้ามาแบบคาดไม่ถึง ส่วนคนทำงานประจำเตรียมรับข่าวดีเรื่องเลื่อนขั้น หรือได้รับหน้าที่สำคัญที่รอคอย กองที่ 3 คุณกำลังอยู่ในช่วงดึงดูดปาฏิหาริย์คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้น เหมือนมีแก้วสารพัดนึกอยู่กับตัว ช่วงนี้บุญเก่าหนุนแรง ดวงเปิดรับโชคใหญ่ อยากได้อะไรก็สมปรารถนาได้ง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ